ครับสมทรงนี่ระยะหลังก็สดเหลือเกินนะครับ รูปร่างสูงยาวแทงเจ็บนะครับ มาดูว่าเพชรสายฟ้าออกแข้งหนักแรงเหมือนกันนะครับที่ผ่านสายตาแฟนมวยมาคู่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับที่น่าจะเบียดสู้กันอย่างสนุกแน่ครับ
รูปร่างสมทรงนี่แน่นอนครับ ได้เปรียบในเรื่องส่วนสูง เพชรสายฟ้านี่ก็คละกันไปครับ เสียช่วงแต่ได้ส่วนหนาครับนี่นะครับมวยไทยครับใช้พิกัดเป็นเกณฑ์ เพชรสายฟ้าเดิมๆก็คือเจ้าเพชรมณีเพชรจินดาครับกระดูกมวยไม่ต้องพูดถึงพี่อาลี ผ่านศึกเหนือเสือใต้มาอย่างโชคโชนครับ
วันนี้ก็มาเจอกันนะครับ รุ่นน้องนี่สดขึ้นมานะครับสมทรงแล้วก็รูปร่างดีด้วย เชื่อว่าสู้กันสนุกแล้วครับ
แหมตั้งชื่อได้ เจอพิมลศรีครับ เจเจก็เพิ่งจะชนะเจ้ากัปตันทินไปในไฟล่าสุดครับ วันนี้มาคอยให้กำลังใจเพื่อนร่วมค่ายที่มุมครับ เป็นเพื่อนตรงแต่บนเวทีนี่โหดุดันเหลือฟ้า
แทกซ้ายและขวาเตะครับไม่โดนเอาเจอเจอต่อยลำตัวขึ้นมาครับสมทรงครับโอ้ยแม่ไม่ได้ยาวอย่างเดียวเตะหนักซะด้วย
อาจจะมีอย่างอื่นมาแต่โอ้ลูกนี้สมทรง
เพชรสายฟ้าครับแม่
ตั้งแต่ต้นยกเป็นต้นมาเลยครับ ยกนี้ดูว่าน่าจะเดินเร็วขึ้นแล้วแหละครับเพชรสายฟ้าไปยืนคุยไม่ได้นะครับยาวนะครับโอ้โหทั้งแข้งแล้วก็ด้วยนะครับ เบียดเข้าไปเจาะ
เยอะอนาคตไม่สดใสครับเอาละครับเริ่มจะเตะขวาพับนอกเข้าไปสมทรงจับในสกรู
เพชรสายฟ้าต้องเบียดอาวุธต้อง
ยังประมาทไม่ได้ครับเพชรสายฟ้าในรุ่นพี่อ้าวเตะซ้ายมา
ไม่ออกเลยครับเพชรสายฟ้าสมทรงดักเนี่ยครับพยายามเสียบไปก่อนตีไปก่อนครับ เอาถีบไปก่อนครับเจอหมัด
สายฟ้าคิดไปแก้เกมไปครับอาวุธกับความคิดต้องมาทันครับตอนนี้เพชรสายฟ้าอ้าวเตะขวามาสมทรงไปชิดใน ไล่แขนขวางหน้า สมทรงเสียบซ้ายเข้าไปครับมาแล้วครับมาแล้วเติมไปเรื่อยครับเพชรสายฟ้าวงในโต้ไม่ทัน จังหวะเสียบจังหวะแทง สมมุมแดงเพชรสายฟ้ามุมน้ำเงิน แม่จนถึงตอนนี้นี่เพชรสายฟ้าในต้นนำยุทธการครับ
ครับผม สะดุ้งเลย
<laughs> รีรอไม่ได้นะครับนี่แหละครับจับนายมาเป็นสมทรงเสียบอ้าว
จังหวะเทโอ้
หมัดดูว่าสมทรงนี้ตีนซ้ายหน้ามวยขวานะครับแต่ซ้ายหน้านี่ก็แม่นเอาโดนลำตัวเอาเจาะยางอีกเบียดเข้าไปเอาเลยครับ
ต้องเพชรสายฟ้าตวัดฮุกซ้ายเข้าเพชรสายฟ้านี่เริ่มจะโชว์เริ่มจะไฉได้ครับ
ช้าลงไปเหมือนกันครับโดนโต้เข้าไปหนักๆโอ้สองเม็ดนี้สวยนะครับหลุดหลวมโดนเจาะยางไปก่อน
ทรงก็รอดักรอโต้ครับอาศัยความยาวครับขวาเตะจอลำตัวอุ้ยเจอ
เอาได้หนักๆแรงๆเหมือนกัน นี่นะครับซ้ายอ้อ
ไปครับไปกันต่อครับลุยกันต่อหาอุ้ยตรงนี้ ตบหมัด
นะครับมวยคู่นี้นี่แหละครับออกไปเตะขวาต่อยขวาโอ้เอาโอ้ยเอากรรมการ
เอาละครับโอ้ดักเสียบไว้ครับ ขณะที่เพชรสายฟ้าก็พยายามทุบพยายามนี่ครับตีเข้าไปครับโดนขวางหน้าไม่สนใจครับ มีตัดล่างเตะขวาไปแทงคืนมาครับสม
รออยู่ ขยับเข้าไป ถ้าเดินช้าก็จะโดนโอ้ยสายเม็ดนี้นะครับแม่จะตวัดก้านคอเลยนะครับแต่ว่าไปติดการ์ดซะก่อน ไม่
จังหวะเตะของสมทรงนะครับสายฟ้าถึงตัวสายฟ้าเสียบสายฟ้าเสียบอีกแล้วสมทรงตีคืนสายฟ้าเสียบซ้ายครับสมทรงขยับเข้าไปหาครับเจอแข้งซ้าย เพชรสายฟ้าเจาะล่างไม่โดนครับนี่ก้าวเข้ามาเสียบคืนครับสมทรงตีขวา อาตี
สมทรงนี่ฮะโชว์ footwork ครับสลับนี่แม่โชว์สายตาซะแล้วครับ ไม่แลกไม่ปะทะด้วย ไปดูกันครับเพชรสายฟ้านักชกจากโคราชครับ
ยังคงเดินเบียดตลอดนะครับต้องมีหมัดมีศอกเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
ทำทรงสายฟ้าพยายามต่อยลำตัวสมทรงถึงตัวกอดไว้สายฟ้าต่อยหมัด
ว่านะครับแล้วก็มีศอกนี่คอยดักอ้าวโดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดนเอาพยายามจะเบียดจะลุยตีแล้วครับกระทุ้งเข้าไปแต่ละเม็ดแรงๆทั้งนั้นโอ้แต่ว่าสมทรงก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้
ต้องมีสักหมัดที่เข้าไปครับเพชรสายฟ้าลุยหน้าเดินหน้าต่อโอ้ยสมทรงหน้าแงหน้าไงอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โหออกอาการให้เห็นเลยนะครับเอา
สมทรงตอนนี้นี่หายใจอึดอัดแล้วครับอ้าวเพชรสายฟ้าต่อยลำตัวอีกเล็งเป้าใหญ่เป็นหลักครับเพชรสายฟ้า มัดในเสียบซ้ายเสียบขวา
ลงมาอย่างสนุกมีเสียวท้ายๆนิดหนึ่งครับ